สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมเชฟโจ เอวพริ้ว ตะหลิวบิน เอาหมวกเอาหมวก
อ้าว วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษ
แขกสุดพิเศษอ่า
เป็นแขกรับเชิญไปแล้ว ไม่
อืม
คือ
ได้เจอกันนาน
ใช่ไม่ได้เจอกันนานพี่โปรด X-ไรเด้อ ครับผม
เขากลับมาแล้ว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 
เนื่องจากว่าช่วงนี้ที่ไม่ค่อยได้เจอเพราะว่าพี่โปรดเนี่ยเปิดเทอมไปเรียนอยู่
ใช
อ่ะ
อ่าแล้วก็จะปิดเทอมช่วงไหนนะ
่
ตุลาครับ
ช่วงตุลาอ่าช่วงขึ้นเขาพอดีเฮ้ยไปติดตามกันได้นะ
ตุลา
X-ไรเด้อ จะยกขบวนทั้งแก๊งเนี่ยไปที่เพชรบูรณ์นะครับผม
ใช่เขาเคาะนี่รอดูกัน
อ่า และสำหรับวันนี้ที่พี่โปรดมาผมจะมาทำเมนูก็คือนี่เลยไก่ผัดพริกแห้งครับ
อืมเหมือนจะง่าย
วัตถุดิบหลักที่มีก็จะเป็นเนื้อไก่หั่นชิ้นเรียบร้อยต้นหอมและผักชีพริกแห้งรากผักชีครับกระเทียมส่วนเครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลอ้อยซอสหอยนางรมครับอันนี้เป็นน้ำปลาซีอิ๊วดำหวานแล้วก็จะมีอีกสองนิดหน่อยที่เป็นน้ำมันแล้วก็พริกไทยนิดเดียว
อันนี้คือเมนูผัดใช่ไหม
เป็นเมนูผัดผมผัดเผ็ดเน้นรสชาติความเผ็ดแล้วก็ความเค็ม
ผัดเผ็ด อืมเผ็ดแล้วพี่โปรดกินได้ไหมเนี่ย
เออว่ะ
พี่โปรดกินเผ็ดเปล่า
เอ๊
กินครับ
เออต้องกินเผ็ด
สบายอยู่แล้วพี่โปรดสบาย
ถ้าจะหิว โอเค
เดี๋ยวเราเข้าไปสู่ขั้นตอนการทำเลยดีกว่าครับผม
โอเคมาทำอะไรก่อนเลยมา
เริ่มแรกเนี่ยพี่จะทำการตำพริกกระเทียมไปก่อน
อ่ะแล้วไหน
แล้วก็ตำด้วยรากผักชีอ่ะ
ตำกับอะไรครับ
ตำกับโคกครับผม
แล้วอยู่ไหนครับ
โคกโคกอยู่นู่นเดี๋ยวไปขอโคกขอโคกขอโคก
โอเคโอเค จะตำเองหรือจะให้พี่นิกตำ
ผมตำดีกว่า
โอเค รู้สึกเหมือนจะไม่ค่อยไว้ใจเรา
เดี๋ยวผมรบกวนพี่เนี่ยตัดพริกให้หน่อยอ่าให้มันมีความสั้นนิดนึงให้มันแบบว่าตำง่าย
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวขอจับมันหน่อยนะ มันก็ไม่ค่อยแห้งใช่ไหมโอเคโอเคพี่ปอนระวังกระสุนนะ
ใช่มันไม่ค่อยแห้ง ระวังระวังระวังเออไอ้นี่ไม่กระเด็นใส่บ่อยโดยเฉพาะตะกร้องอันโดนไปเยอะ พริกแห้งผมใช้พอประมาณเลยพี่ประมาณสองกำมือ
สองโหสองกำมือเลยเหรอ
ครับผมกำกำมือเล็กๆครับกำมือเล็กๆ
อืม
ส่วนพี่โปรดนี่ครับ พริกความเผ็ดเนี่ยระดับเผ็ดเต็มสิบในกินความเผ็ดได้เท่าไหร่
อยู่เฉย ได้สักประมาณเจ็ดแปด
เจ็ดแปดเอง
เฮ้ย ไม่ธรรมดาว่ะ
ไม่ธรรมดา
เขานี่กินแบบมาม่าเผ็ดเกาหลีมาแบบเผ็ดสุดมาแล้วนะ
อื ม
เผ็ดสุดมาแล้วว้าวโอเคครับแล้วต่อไปเนี่ยผมจะใส่รากผักชีลงไปตำด้วยนะ
อืม
ใส่ไปทั้งหมดเลย
ทำไมเราต้องใส่รากผักชีครับ
เพื่อให้มันมีความหอมขึ้นมาครับพี่โปรดแล้วก็ไอตัวรากผักชีเนี่ยมันมีช่วยพวกดับกลิ่นคาวด้วยประมาณนึงนะ จะต้มจะผัดหรือจะทอดก็ดี
อ๋อ อ๋อพี่โปรดกินได้เนาะรากผักชี
ได้ละมั้ง
เพราะว่าอาหารหลายๆประเภทมันก็ใส่รากผักชีแหละของอาหารไทย
ใช่แต่ส่วนใหญ่มันจะไม่ได้มาแบบเป็นต้นๆไงมันจะแบบมาแบบปรุงแล้วเรียบร้อย
อืม
ทำการแปลงรูป
แปลงรูป
แปรรูป
<laughs>
งองูมาจากไหนวะเอาไป ไก่ที่เราใช้เราจะใช้ประมาณห้าร้อยกรัมนะ
เออ อืม
ก็จะ
ไม่ใช่กรรมอย่างนี้
ไม่ใช่ห้าร้อยกรัมมือ
โถเอ้ ย
ที่พยายาม save ที่สุดแล้ว save ตัวเองอะ คนอื่น save ตัวเองด้วยนะ
เราแบบให้กำลังใจ
โอ้พี่โจใส่ยังเนี่ย
เออจะเสร็จแล้วมันนึงอีกนิดเดียว
หิวแล้ว
เฮ้ยมันนึงใจเย็นดิ เข้ามาเทปเลยกันเร่งกันเลยโอเค
ไม่ได้กดดันนะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อันนี้คือพริกคล้ายๆพริกแกงเลยเนาะ
คล้ายๆครับคล้ายๆ
ถ้ามันละเอียดก็คือจะเป็นพริกแกงแล้วเนี่ย
โอเค เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ยผมจะตั้งกระทะเปิดไฟแล้วก็ทำการผัด
ครับ
พริกอันนี้ที่เราตำไว้นะครับผมน้ำมันลงไปพอประมาณไม่ต้องเยอะมาก พี่โปรดเคยทำอาหารไหม
ไม่
ไม่เคยเลยเหรอ
เคยแต่ต้มมาม่า
เคยต้มมาม่าเอ้ยก็ถือว่าเป็นอาหารเหมือนกัน
เมนูโปรด
<laughs> เฮ้ยกระทะเริ่มร้อนแล้วได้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 
โอเคไปถอยมาอีกนิด
หลังจากนี้จะฉุนหน่อยนะ ไป
หมายถึงเชฟใช่ไหมที่จะฉุนอะ
เราเนี่ยจะฉุนแล้วเนี่ยเราอะ
<laughs>
อู้หอม
อืม
หอมไม่ฉุนอะ
หอมแล้วเนาะ
กินเลยไหม
โอ้
จะให้กินจะให้กินตอนนี้ทุกทีเลย
กินยังอยู่ในกระทะเลยนะ
ผัดให้มีกลิ่นหอมแล้วก็ รออีกสักพักหนึ่งนะครับตามด้วยใส่เนื้อสัตว์ลงไปเลยเนื้อสัตว์ที่เราเตรียมไว้
อุ้ยมันมีน้ำเลยนะพี่โจลง
<coughs> ครับผม สามสองหนึ่ง
เอ้ย มันก็เยอะอยู่เหมือนกันนะพี่โจ
เยอะครับ
วันนี้เราก็จะได้กิน
นี่แหละเสน่ห์ของพริกแห้ง
เราอย่าพิมพ์ ไม่ได้อายเขาแล้ว
ผัดให้พอเนื้อมันตึงๆเลยครับแล้วก็ต่อไปเราจะใส่น้ำล้างครก
น้ำล้างครก
อืม
อ่า
ได้แล้วพี่โจต่อไปเราต้องทำอะไรต่อครับ
ต่อไปพี่จะทำการปรุง
อืม
นะครับผมนี่ผมจะใส่ นี่ไปก่อนเลยน้ำมันหอย
หยิบถูกใช่ไหม
ปื๊ดถูกเอ้ยผม
<laughs> สีมันเหมือนกันมากเลยอ่ะ
ผมเป็นเชฟนะพี่
อ๋อเหรอ
ตามด้วยน้ำปลา ซีอิ๊วดำหวาน
ซีอิ๊วดำหรือซีอิ๊วหวาน
ครับผมแล้วก็นี่ครับน้ำตาลอ้อยพริกไทยตามชอบเลยนะ
มันไม่เหมือน
อือหือ
ไม่ต้องใส่มากก็ได้ถ้าไม่ได้ชอบนะแล้วแต่คนแล้วแต่คน
ปิวแล้วปิวแล้วปิวแล้ว
ส่วนนี้สามารถปรับได้นะถ้าแบบว่าอยากให้มีความเค็มอยากให้มีความหวานอะไรแล้วแต่คนเลย
อืม
แล้วรสลิ้นแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ใช่รสลิ้นแต่ละคนไม่เหมือนกันโอเคแล้วต่อจากนี้เราจะคนให้ทุกอย่างมันเข้ากันแล้วก็ให้น้ำตาลอ้อยมันละลาย
อืม อืมใช่มัน
พอมันเริ่มได้ที่เนี่ยมันจะมีความข้นแบบนี้เลย
อืม
เร็วๆอยู่แล้ว
อืม
โอเคครับสักครู่นะครับสักครู่นะครับพี่โปรดพี่โปรดได้ครับได้ครับ
หิวตั้งแต่เริ่มเทปแล้ว
พี่โปรดเราชิมก่อน อ่าระวังนะ
พอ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 
อ่า แต่กล้องยังจามอยู่เลย เผ็ดนำแล้วก็มีความหวานแต่ว่าเค็มยังขาดอีกนิดนึง
อืม เหรอ
เค็มยังขาดอีกนิดนึงแต่กรณีผมนะ
ทำไมทำไมลิ้นตายแล้วเนี่ยตอนนี้
กรณีผมนะเค็มยังขาดอีกนิดนึง
อืมพี่บอยว่าไงครับโอเคไหม
โอเค
โอเคอืมพี่บอยโอเคแล้วอ่ะ
โอเค งั้นแสดงว่าลิ้นผมเพี้ยน
พี่นี้ก็เพี้ยน ไปไปต่อแล้วก็ใส
และต่บท้ายผมจะใส่ด้วยต้นหอมแล้วก็ผักชี
อืม
เป็นการปิดจบของเมนูนี้
โอเค
ใส่ไปให้หมดเลย
พี่บอกแล้วว่าเราเตรียมข้าวเลยดีกว่าไหม
ผัดต่อ ให้สุกเลยครับ
เตรียมข้าวดีกว่าไหมเราอะ
และนี่คือช่วงเวลาที่เรารอนานที่สุดก็คือการชิม
โอ้รอนานแล้ว หิวแล้วสิ
อดใจไม่ไหว
อ่ะพี่โปรดชิมก่อนเลย
ชอบส่วนไหนตักเลย
ร้อนอยู่ร้อนอยู่ไหม
เฮ้ยระวังร้อน อ๋อ
เข้าแล้วเข้าแล้ว อืม
เนื้อเด้งมากอะ
เฮ้ย
อืมสุดยอดมาพี่นิกบ้าง
ผมบ้างนะ
เอ้ยมันไม่ร้อนแล้ว อืมอืม
อืม
เนื้อเด้งจริงแล้วก็
เนื้อมีความเด้งมีความเค็มแล้วก็เผ็ด
อืม อืม
หวานอยู่กับมันกลางๆไม่ได้หวานมาก
อืมกำลังดี
ส่วนเผ็ดเนี้ยเผ็ดนี้ค่อยๆพุ่งขึ้นมาทีนิดทีนิด ผมว่า
มันหอมกว่าพริกสดจริงๆเนาะ
ใช่หอมกว่า
หอมกว่าแล้วก็ ถ้าใส่หวานๆนิดนึงมันก็โอเค
อืม
อืมพี่โปรดถ้าจะชอบแหละ <laughs> หิวยังหิวยัง
แล้วมันมีความแสบๆจากไอ้ต้นหอมด้วย
หิวแล้วเนาะเราไปกินกับข้าวกัน อืม
แสบๆลิ้นนิดหน่อย
โอเคครับ
อร่อยอร่อย
คลิปนี้ดีมาก
ถูกใจไหมครับพี่โปรด
ไม่พูดแล้วหิวแล้วโอเคโอเคฝากฝากช่องเลยฝากช่องเลย
เอาเอา เอาอร่อยไหม ครับผมและถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด
แชร์ ไลค์
subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับและสำหรับคลิปนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบา
subscribe โอเค บาย เราไปกินต่อไปกินต่อ
ย พวกเรา X-ไรเด้อ